สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 คำทำนายนี้เป็นการทำนายโดยส่วนรวมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ถ้าไม่ตรงสำหรับใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เริ่มจากวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ 9 ดาบนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ในวันนี้นะคะ มีความกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะหรือใครบางคนนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะกินยาหาหมอไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะ หรือว่าเดินทางไปร่วมงานเป็นงานตายของใครบางคนก็ได้นะคะ บางคนเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะนะ บางคนอาจจะกำลังรอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ แต่10เหรียญขึ้นมานะคะ ก็คือจะมีโชคมีลาภรับเงินก้อนใหญ่นะคะ นะหรือว่าคนที่ทำงานทางด้านธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็อาจจะมีลูกค้าเข้ามาสั่งออเดอร์ชุดใหญ่ก็ได้นะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีการนำ ทรัพย์สิน เข้าแบงก์เข้าธนาคารกู้แบงก์กู้ธนาคาร ซื้อขายแลกเปลี่ยนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะในช่วงนี้แต่ก็จะประสบผลสำเร็จดีนะคะ สี่ถ้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็ต้อง ใจเย็นๆนะคะ ใครบางคนนะคะ อาจจะต้องออกจาก อาจจะมี ดวงของการเปลี่ยนงานด้วยนะคะนะในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรือซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณออกจากงานเดิมนะคะ ก็จะมีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานใหม่นะคะ อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะอาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ จะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารด้วยนะคะนะบุตรหลานบริวารอาจจะนำโชคนำลาภมาให้นะคะ นะคนที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ก็สามารถที่จะถามบุตรหลานบริวารได้นะคะ หรือให้ดูในตำแหน่งที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ใน วันนี้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ นอนหลับหลับตื่นตื่นปวดหัวไมเกรนนะคะ ในช่วงนี้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ให้ คนที่มีคู่ครองให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์นะคะ คุณเหมือนกับว่าคุณจะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อคนรักคู่ครอง คนรักคู่ครองไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ คุณก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะ เซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คุณก็ ไม่ค่อยจะ รู้สึกว่าจะช่างเลือกนะคะนะยังไม่ถูกใจอะไร ง่ายๆนะคะ ในช่วงนี้ก็ โสดไปก่อนนะคะ นี่คือดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ ถ้าเลขมงคลนะคะ เลขมงคลจากไพ่24นะคะ มีเลข9เลข0เลข4นะคะ เลข9เลข0เลข4นะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ7ถ้วยนะคะ ความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะ มีมากมายนะคะ เข้ามาในสมองเข้ามาในความคิดนะคะ อยากจะทำในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับนะ บางคนตื่นเช้านอนดึกนอนดึกดึกดื่นดื่นบางคนคิดมากนะคะ วิตกกังวลนะคะนะคิดแต่เรื่องเก่าๆคิดแต่เรื่องเดิมๆคิดแต่เรื่องซ้ำๆนะคะสำหรับใครบางคนนะคะ5ดาบ5ไม้เท้านะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับการทะเลาะเกี่ยวกับการขัดแย้งนะคะ แม้กระทั่งคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่ทำงานรวมทีมรวมกลุ่มก็ต้องระวังนะคะ อาจจะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ การงานของคนวันจันทร์ในวันนี้นะคะ ถือว่าการงานของคุณ มีคู่แข่งค่อนข้างจะเยอะนะคะในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการนะคะ เกี่ยวข้องกับหนังสือสัญญาเอกสารบางสิ่งบางอย่าง แต่คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่ามีความละเอียด มีความรอบคอบนะคะ เกี่ยวกับการงานก็ยังอยาก พยายามที่จะซ่อมแซม พยายามที่จะ โฟกัสเกี่ยวกับด้านการงานให้มันทำให้ดีที่สุดนะคะ ในความคิดของคุณนะคะ การเงินนะ การเงินรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะนะ บางคนอาจจะมีการ นำเงินเก็บเงินเก่าออกมาใช้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองนะ ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์ ให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คุณก็มีความ เหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะได้มีคนเข้ามานะคะ แต่คุณก็ไม่ได้คุยแค่คนเดียวนะคะ คุณก็ เรียกว่า ดวงมีเสน่ห์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ แต่คุณก็ค่อนข้างจะเลือกเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับวิงเวียนศีรษะปวดหัวไมเกรนนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ ปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขาด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการนะคะ นี่คือดวงของคนวัน จันทร์นะคะ โชคลาภไม่ค่อยจะโดดเด่นนะคะ คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารในวันนี้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ เกี่ยวข้องกับ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการด้วยนะคะนะ คิงดาบนะคะ ความต่อสู้ความอดทนเกี่ยวกับกิจการงานความมุ่งมั่นนะคะนะ งานจะมีงานชิ้นใหญ่ๆเข้ามานะ คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะ บางคนนะคะกำลังคิดถึงการวางแผนงานใหม่ๆด้วยนะคะกำลังคิดถึงการลงทุนนะสำหรับใครบางคนนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ จะมีโชคมีลาภรับเงินก้อนใหญ่นะคะ คนที่อยากจะเดินเรื่องกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะประสบผลสำเร็จดีนะคะ หรือว่าวันนี้อาจจะมีลูกค้าเข้ามาสั่งออเดอร์ชุดใหญ่ก็ได้นะคะ ผู้หญิงผิวขาวบางนะคะ เดินเข้ามาก็ดูแล take care ดีๆนะคะนะ เก้าถ้วยนะคะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ กินเยอะทานเยอะกินเก่งทานเก่งคนวันอังคารในช่วงนี้นะคะนะอาหารซื้ออาหารกักตุนเต็มตู้เย็นนะคะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะ แป้งเบาหวานน้ำตาลก็ต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะ การเงินก็ ถือว่า ผ่านมือดีนะคะ คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะ ในวันนี้ก็การเงินก็ ลูกค้าเข้าดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะนะ คนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ก็มีเก้าถ้วยก็ต้องดูดีๆนะคะนะเขาอาจจะ มีคนอื่นอยู่แล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เราก็ต้องดูดีๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ต้อง ให้ระวัง นะคะ ใจตัวเองนะคะ หรือว่าอาจจะมี มือที่3เข้ามาแทรกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเก้าถ้วยนะคะนะเป็นคนที่มี2บ้านนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ คุณก็ต้องดูดีๆนะคะ อาจจะเจอกันทางโลกสื่อสารออนไลน์ก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะ ถ้า เลขมงคลจากไพ่24นะคะ ก็มี เลข9นะคะ เลข9ตัวเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ คนวันพุธในวันนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับโชครับลาภรับเงินก้อนใหญ่นะคะนะ ใครบางคนนะคะ กำลังคิดถึงการลงทุนด้วยนะคะ ใจใหญ่ใจถึงนะ ช่วงนี้คนวันพุธนะคะ รายจ่ายจ่ายเยอะมากนะคะ บางคนมีการเดินทางด้วยนะคะ ติดกลางค่ำกลางคืนนะคะ หรือบางคนอาจจะมีการเดินทางกลับบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะคะ ใครบางคนมีโอกาสที่จะพลัดพรากจากคนรักครอบครัวนะคะ อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานก็ได้นะคะ บางคนอาจจะทำงานคนละจังหวัดคนละประเทศนะ หรือบางคนอยู่บ้านเดียวกันก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะ ด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ นะ นอนหันหลังให้กัน ทำงานคนละกะคนละเวลานะคะ 8 ไม้เท้านะคะ 9 ไม้เท้านะคะ คุณก็ ยังรักยังหวงเกี่ยวกับการงานของคุณนะคะนะ งานของคุณถือว่า แต่สำหรับ ใครบางคนนะคะ คุณก็ยังรักหวงเกี่ยวกับการงาน แต่ก็ รู้สึกเหนื่อยๆ รู้สึกเบื่อๆ รู้สึกเซ็งๆ อยากลาพัก อยากลาพักร้อนนะคะ ความฝัน ความจินตนาการ โปรเจกต์ ไอเดียนะคะ อยากจะทำโน่น อยากจะทำนี่นะคะ แต่ก็ต้องใจใหญ่ด้วยนะคะ ถึงจะ แค่ฝันไม่ลงทุนก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ก็ต้อง อัศวินเหรียญก็คือต้องใจใหญ่ ต้องใจถึงนะคะ ด้านของ ความรักนะคะนะ คนที่มีคู่ครองนะคะ ในช่วงนี้ ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับ ความคิดนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะนะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ คุณก็ช่างเลือกนะ คุณก็ ค่อนข้างจะเลือกนะ เพราะดวงคุณเป็นคนค่อนข้างจะมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ปวดไหล่ปวดบ่านะ นอนไม่ค่อยจะหลับปวดหัวไมเกรนนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ให้ดูในตำแหน่งคอทอรถ แล้วก็ เลขท้ายรถนะคะ ที่จะให้โชคกับคุณนะคะ แต่ถ้าโชคลาภจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข8 เลข9 เลข7นะคะ ที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนวัน พฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ The Chariot นะคะ มีดวงเดินทางนะคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะบางคนมีการเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นะคะหรือใครบางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางถึงต่างประเทศนะคะในช่วงนี้นะคะ นะ การงานนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานทางด้าน เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาสินค้านำเข้าส่งออกหรือว่าเซลล์นะคะช่วงนี้การงานของคุณโดดเด่นนะคะนะมีการเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นะ แองแมนนะคะรายจ่ายก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ ใครบางคนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลกินยาหาหมอหรือไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะหรือเดินทางไปร่วมงานอวมงคลก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะ บางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้ ยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยนะคะนะ หรืออาจจะมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงานนะคะ นะแต่ก็ ถ้าเกิดมีการยกย้ายนะคะคุณก็จะได้ย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ6ดาบนะคะก็คือ จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ นะบางสิ่งบางอย่างนะคะก็ใช้เวลา6ดาวก็คือการเวลานะคะ มีโอกาสเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะเดินทางไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำด้วยนะคะ ด้านของการเงินนะการเงินรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะบางคนอาจจะมีการซ่อมรถนะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะในช่วงนี้ ส่วนทางด้านของความรักนะคะให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์นะให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดนะคะนะคนที่มีคู่ครองนะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะปวดหลังนะคะระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะโรคกรรมพันธุ์ รวมทั้ง ภูมิแพ้แล้วก็ผื่นคันด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะด้านความรักนะคะน่าจะมีโอกาสมีคนเข้ามารักมาชอบคุณนะคะ นะเป็นได้ถึงชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ต่อไปนะคะคนวัน พุธนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์นะคะ 1 2 3 4คนวันศุกร์นะคะ The Hierophant นะคะคนวันศุกร์นะคะในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดไปทำบุญนะคะหรือใครบางคนนะคะอาจจะมีการสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้นะคะหรือตักบาตรอยู่หน้าบ้านก็ได้นะคะในช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์นะคะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะใครบางคนนะคะอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนโน้นคนนี้นะคะนะในช่วงนี้นะคะบางคนเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะมีความอุตสาหะมีความขยันนะคะเกี่ยวกับกิจการงานนะคะ สี่เหรียญนะคะ รู้จักประหยัด รู้จักมัธยัสถ์รู้จักคุณค่าของการเงิน ช่วงนี้คนวันศุกร์ นะ คนวันศุกร์ละเอียดรอบคอบนะ เกี่ยวกับการเงินนะคะ แบ่งสรรปันส่วนได้เป็นอย่างดีนะคะ นะ การเงิน แต่ว่าการเงินรู้สึกว่าในวันนี้ไม่ค่อยจะคล่องมือสักเท่าไหร่นะคะ นะ ก็ให้ รัดเข็มขัดนิดหนึ่งนะคะ 7ถ้วยนะคะ ความฝัน ความจินตนาการนะคะ ความโปรเจกต์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาในสมองของคุณนะคะ ทางด้านของ การเงินนะ การเงินมันก็ไม่ค่อยจะคล่องมือนะ ก็ให้รัดเข็มขัดนิดหนึ่งนะคะ แต่ส่วนทางด้านของการงานนะ การงานก็ถือว่า ยังมีลูกค้าเข้ามานะคะ ยังมีลูกค้าเข้ามาเกื้อกูลอุดหนุนอยู่นะคะ คนที่ทำงานทางด้านธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ส่วนคนที่ทำงานทางด้านเป็นลูกจ้างประจำนะคะ ก็ยังมีผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีนะคะ ด้านของความรักนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะนะ ยังเป็นความรักที่เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ แต่ทางด้านของ สุขภาพนะคะนะ ก็มีบ้างนะคะ ปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะ นี่คือดวงของคนศุกร์นะคะ ทางด้านของโชคลาภนะ โชคลาภไม่มีแต่ไม่เยอะนะคะนะ ให้ สวดมนต์หรือว่าทำบุญนะคะ แล้วก็เสี่ยงเซียมซีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภกับคุณนะคะ แต่ถ้าเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีเลข5นะคะ เลข7เลข4แล้วก็ เลข7 2ตัวนะคะ นะ เลข5เลข7เลข4นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ1เหรียญนะคะ คนวันเสาร์ในวันนี้ดวงเฮง คนดวงเฮงนะคะ อาจจะได้รับ ข่าวดี อาจจะได้รับของมีค่าจากคนรักจากคู่ครองก็ได้นะคะ นะ หรือใครบางคนอยากจะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะประสบผลสำเร็จดีนะคะ การค้าการขายประสบผลสำเร็จดีนะคะ ในวันนี้นะคะ7ดาบนะคะ1เหรียญ7ดาบนะคะไพ่แห่งโชคลาภนะคะนะ คนที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ก็ลองดูนะคะ ในวันนี้นะคะ คนวันเสาร์นะคะ บางคนอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองก็ได้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการเงินก็ได้ หรือว่าอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความลับนะคะ ใครบางคนนะรับงานจ็อบนอกด้วยนะคะ เพื่อหารายได้เสริมนะคะ6ถ้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปในสถานที่เดิมๆ ไปในสถานที่ที่เคยไปมาแล้วนะคะ หรืออาจจะได้เจอเพื่อนเก่าๆ มิตรเก่าๆ เพื่อนเก่าๆอาจจะแวะเวียนกลับมาก็ได้นะคะ นะ คนที่โกรธกันเคืองกันนะ ก็อาจจะกลับมาคืนดีกันด้วยนะคะ 9ไม้เท้านะคะ ทั้งรักทั้งหวงเกี่ยวกับกิจการงานที่คุณทำอยู่นะคะ งานเยอะนะวันนี้นะคนวันเสาร์นะคะ งานค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนทางด้านของ แต่ก็ให้ระวังไว้ด้วยเหมือนกันนะ วันนี้อาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบได้นะคะนะ รวมทั้งให้ระวังเกี่ยวกับของสูญหายด้วยนะคะนะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่เป็นโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ ถูกอกถูกใจนะคะ อาจจะเป็นรักเก่าหวนกลับมาก็ได้นะคะ ส่วนคนที่เป็นโสด นะคะ น่าจะมีคนที่อายุน้อยกว่านะคะเป็นรักต่างวัยนะคะ นะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ เอาใจใส่กันดี แต่ก็ ต้องให้ระวังไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ มี7ดาบนะคะ นะคุณอาจจะมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะ ช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามากิ๊กมากักกับคุณก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ เลขมงคลนะจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข7เลข6เลข9นะคะ เลข6เลข7เลข9นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ